สวัสดีค่ะ วันนี้เที่ยวบางวันนะคะ ก็จะพามาที่ตลาดหนองไผ่ล้อมค่ะ เรามาซื้อกับข้าวกันดีกว่า เพราะว่าเมื่อวานลองทำกับข้าวแล้ว ไม่เหลืออะไรในตู้เย็นเลยค่ะ นี่ค่ะ จอดรถด้านข้างถนนนะคะ ก็จะเดินเลาะไปด้านข้าง เพราะว่าตอนนี้ประตูด้านข้างเขาปิด ไม่ให้เข้าค่ะ ให้เข้าทางเดียว งั้นเดี๋ยวเราเดินไป ข้างหน้าเรื่อยๆเนาะ ตรงนี้จะเป็นประตูด้านข้างนะคะ ที่สามารถเข้าได้ค่ะเมื่อก่อน แต่ตอนนี้ก็คือเขาปิดไว้ แล้วก็ให้เข้าแค่ด้านหน้าและด้านหลังที่เป็นลานจอดรถเท่านั้นนะคะ อันนี้คือคนเขากำลังต่อคิวเข้าตลาดนะคะ เพราะว่าทางสหเขาต้องวัดไข้แล้วค่ะ แล้วก็ ฉีดสเปรย์ให้ด้วยฆ่าเชื้อ แล้วใครไม่มีหน้ากากอนามัยก็คือไม่ให้เข้านะคะ ก่อนที่จะเข้าตลาดก็จะมีวัดไข้นะคะ แล้วก็มีสหมาฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ให้อะค่ะฆ่าเชื้อ ร้านนี้ค่ะพวงมาลัยถูกมากเลย นี่ค่ะพวงมาลัยพวงละ35 บาท 3 พวง100ใหญ่มากเลยค่ะ มะม่วงมันฟ้าลั่นนะคะ โลละ10 บาทลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ